สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเราจะมาติดตามข่าวคราวจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศกัมพูชากันนะครับ โดยจะเป็นรายงานข่าวจาก The Panom Penh Post ซึ่งเป็นสื่อภาษาอังกฤษจากทางประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่ง The Panom Penh Post ได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับการที่กระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชาได้มีการเรียกร้องกลุ่มธุรกิจให้เช่าชุดแต่งกายในพื้นที่นครวัดให้ปฏิบัติตามบรรทัดฐานและประเพณีของชาวกัมพูชาเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนในการใช้เสื้อผ้าที่ไม่ใช่ของเขมรแต่ว่ามีการโฆษณาว่าเป็นเขมร ซึ่งสำหรับการเรียกร้องดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของผู้ใช้โซเชียลมีเดียในเรื่องของการแต่งกายและรวมถึงเสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสมโดยเสื้อผ้าและการแต่งกายเหล่านั้นมีการใช้วัฒนธรรมจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทำให้เข้าใจผิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของชาวเขมรถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีความสนใจในวัฒนธรรมและเสื้อผ้าแบบกัมพูชาดั้งเดิมมากขึ้นก็ตาม ซึ่งทาง The Panom Penh Post ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเพื่อนบ้านนั้นคือประเทศไหนนะครับ ทางด้านโฆษกกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของกัมพูชานายลองพลนาสิริวัฒน์ได้มีการกล่าวสิ่งนี้นะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาว่า ขณะนี้มีธุรกิจจำนวนมากที่จำหน่ายให้เช่าเสื้อผ้าเขมรแบบดั้งเดิมในเมืองเสียมราฐเนื่องจากมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามมัคคุเทศก์มักจะแต่งกายให้กับผู้มาเยือนด้วยเสื้อผ้าที่ไม่ถูกต้องขณะพาท่องเที่ยว นายลองพลนายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ทางกระทรวงไม่ได้สั่งห้ามหรือว่าสั่งระงับธุรกิจใดๆแต่เราขอให้เจ้าของร้านค้าและมัคคุเทศก์ดูแลการแต่งตัวของนักท่องเที่ยวให้ถูกต้องซึ่งถ้าทำไม่ถูกต้องเราจะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป โฆษกกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า เจ้าของร้านบางร้านก็ได้ใช้เครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของประเทศเพื่อนบ้าน ดังนั้นเราอยากให้ประชาชนรู้ถึงเหตุผลที่ทางการไม่อนุญาตเราบอกสิ่งนี้ไม่ใช่แค่คนเขมรแต่ว่าบอกกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย ซึ่งถ้าหากพวกเขาแต่งกายไม่เหมาะสมพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้านครวัดเพราะนี่คือเรื่องทางด้านจริยธรรม ทางด้านนายลองโกศลซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงอัปสราซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเป็นทางการให้ดูแลอุทยานประวัติศาสตร์นครวัดได้กล่าวว่า เป้าหมายของกระทรวงอัปสราคือต้องการทำให้แน่ใจว่าธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆจะมีความเคารพประเพณีของกัมพูชาและคาดหวังให้พวกเขาสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวแสดงความเคารพอย่างเหมาะสมต่อวัฒนธรรมเขมรและควรจะต้องแนะนำสิ่งต่างๆว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ถูกต้อง นายรองโกศลยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า เราแค่ขอให้เครื่องแต่งกายนั้นถูกต้อง บางครั้งผู้คนอาจจะถูกหลอกได้ด้วยเหตุผลที่เรารู้ดีว่าวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านมีอิทธิพลต่อเรา และในทางกลับกันก็มีคนบางคนเชื่อไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของกัมพูชาซึ่งที่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ ครับและนั่นก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายลองโกศลซึ่งเป็นโฆษกของหน่วยงานอัปสราของกัมพูชานะครับ ทางด้านผู้ประกอบการให้เช่าชุดพื้นเมืองของเขมรรายหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อได้ให้สัมภาษณ์กับ The Panom Penh Post เมื่อวันที่ 10 มีนาคมว่า เธอสนับสนุนการเคลื่อนไหวดังกล่าวเธอขอให้เจ้าหน้าที่ให้การศึกษาอบรมเพื่อให้ผู้ประกอบการแก้ไขข้อผิดพลาด และเธอยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า ฉันตระหนักดีว่าบางคนก็สวมเสื้อผ้าที่มีการผสมผสานจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ในส่วนของธุรกิจฉันพยายามจะแต่งกายให้นักท่องเที่ยวด้วยชุดพื้นเมืองที่มีความถูกต้องแม่นยำแต่ว่าฉันเป็นคนแรกที่ยอมรับว่าความรู้ของเรานั้นมีขีดจำกัดและฉันต้องการผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัฒนธรรมมาให้ความรู้เพิ่มเติมกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาความรู้ของตนเอง ซึ่งสำหรับประเด็นดังกล่าวนะครับได้มีบทความที่น่าสนใจอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ โดยทางเพจ Facebook โบราณดันมาก็ได้มีการโพสต์ข้อความจั่วหัวไว้ว่าชุดไทยที่โดนสะกดจิตหมู่ว่าเป็นชุดเขมร ซึ่ง Up Comment ต้องขอขอบคุณเพจโบราณนานมาสำหรับบทความมาณที่นี้ด้วยนะครับ โดยทางเพจโบราณนานมาได้มีการระบุว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นหลายครั้งโดยเห็นได้จากช่วงเลือกตั้งของประเทศกัมพูชาเมื่อถึงคราวเลือกตั้งก็จะมีการปลุกกระแสชาตินิยมในหมู่คนกัมพูชาให้เกลียดชังประเทศไทยกล่าวหาว่าไทยไปขโมยวัฒนธรรมพวกสยามเป็นพวกขี้ขโมยโขนเป็นของพวกเราซึ่งเป็นที่น่าเศร้าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะมีคนคล้อยตามเป็นส่วนใหญ่ จุดเริ่มต้นที่วัฒนธรรมไทยเข้าไปมีอิทธิพลในกัมพูชา วัฒนธรรมการแต่งกายภาษาการกินการอยู่ของไทยน่าจะเริ่มเข้าไปมีอิทธิพลในกัมพูชาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งในสมัยก่อนจะมีประเพณีหนึ่งก็คือการชุบเลี้ยงดูองค์รัชทายาทเขมรเป็นราชบุตรบุญธรรมในฐานะลูกเจ้าเมืองประเทศราชซึ่งเป็นธรรมเนียมที่เก่าแก่มีมาตั้งแต่โบราณเพื่อไม่ให้เขมรเกิดความกระด้างกระเดื่องต่อสยามเหตุการณ์และประเพณีนี้เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 4 รวมเวลาทั้งสิ้น 73 ปี ซึ่งกษัตริย์กัมพูชาทุกองค์ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 ไปจนถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 20 ยกเว้นสมเด็จพระนางเจ้ามีล้วนเคยได้รับการศึกษาในกรุงเทพทั้งสิ้น กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกไว้ว่า ในราชสำนักกรุงกัมพูชาครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนโรดมนั้นใช้ภาษาไทยเป็นพื้นเพราะเมื่อครั้งสมเด็จพระนโรดมตรัสแต่ภาษาไทยถึงกล่าวกันว่าตรัสภาษาเขมรมิใคร่คล่องนั่นจึงเป็นที่มาของความคล้ายคลึงของวัฒนธรรมกัมพูชาในปัจจุบันกับวัฒนธรรมไทยเอามากๆโดยบทความจากเพจโบราณนานมายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า แม้แต่สมเด็จพระเรียมนโรดมบุปผาเทวีซึ่งเป็นพระเชษฐภคินีต่างพระมารดาในกษัตริย์รัชกาลปัจจุบันแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และเป็นพระราชธิดาในกษัตริย์รัชกาลก่อนพระองค์ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับทาง Khmer Dance Project คือโครงการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะการแสดงของเขมรซึ่งมี New York Public Library ให้การสนับสนุนโดยระบุว่า ตั้งแต่ยุคนักองค์ด้วงกษัตริย์นโรดมและกษัตริย์ศรีสุวัตอิทธิพลจากไทยมีสูงมากเพราะเราขาดแคลนครู ครูจากไทยเดินทางมาถึงราชสำนักเขมรบางทีครูเขมรก็ไปที่ราชสำนักไทยนี่เป็นช่วงเวลาของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างราชสำนักไทยและราชสำนักเขมรมันคือการผสมผสานอย่างแท้จริง ทางฝ่ายกัมพูชาได้รับความรู้จากครูไทยแล้วก็นำไปประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมของตัวเอง หลังจากนั้นระบำของราชสำนักเขมรกับราชสำนักไทยก็มีรูปแบบที่แตกต่างกัน ในสมัยกษัตริย์ศรีสุวัตร่วมกับสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 7 ของไทย เครื่องแต่งกายของนางรำก็ยังเป็นแบบไทยอยู่ก่อนที่ทางคณะละครของกัมพูชาจะดัดแปลงให้เป็นแบบกัมพูชาเอง นั่นจึงไม่แปลกใจที่การแสดงเรื่องรามายณะดัดแปลงฉบับกัมพูชาจะมาคล้ายคลึงกับโขนของไทย และนี่ก็เป็นหลักฐานการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของสองราชสำนักที่เกิดขึ้นโดยสมัครใจ กัมพูชาตอนนี้อาจอยู่ในสภาวะการหลอมรวมหรือกลืนกลายทางวัฒนธรรม สิ่งที่น่าเป็นห่วงของการสูญหายไปของวัฒนธรรมเขมรแบบดั้งเดิม ซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาถือเอาวัฒนธรรมอินเดียเป็นวัฒนธรรมครูเหมือนไทยและลาว แต่กัมพูชาก็ไม่ยอมรับวัฒนธรรมความเชื่อแบบเวียดนามที่มาจากจีน ดังนั้นกัมพูชาจะคุ้นเคยกับวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมลาวมากกว่า เพราะภูมิศาสตร์ของประเทศกัมพูชาล้อมไปด้วยเผ่าไทย ซึ่งก็คือกลุ่มตระกูลไทยกระได กัมพูชาตอนนี้จึงอาจจะอยู่ในสภาวะการหลอมรวมหรือว่ากลืนกลายทางวัฒนธรรม ซึ่งปรากฏการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆ เช่นคนกัมพูชาเริ่มรู้ภาษาไทยมากขึ้น ภาษาเขมรเริ่มมีเสียงวรรณยุกต์ ศัพท์ไทยบางคำก็เริ่มจะแทรกซึมเข้าไปในภาษาเขมรมากขึ้นเรื่อยๆ และรวมถึงการแต่งกายที่เริ่มคล้ายไทย รสนิยมการกินการใช้อาหาร ซึ่งก็เริ่มเหมือนไทย โดยบทความจากเพจโบราณนานมาก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ทางประเทศไทยนั้นรู้จักว่าอะไรเป็นศิลปะของสยาม อะไรเป็นศิลปะของขอม ศิลปะของเขมร แต่ในเมื่อกัมพูชาไม่รู้จึงแยกแยะไม่ได้ และเมื่อแยกแยะไม่ได้จึงรับวัฒนธรรมไทยเข้าไปแบบเต็มๆครับผมและนั่นก็คือบทความจากการโพสต์ของเพจโบราณนานมา ซึ่งต้องขอขอบคุณเพจโบราณนานมามาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ